โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการของ Gamer Studio ตอนนี้ครับ คุณกำลังนี่ยังไงอะแบบ ผมจะมาสอนทำปกคลิปก่อนอื่นเลย คุณก็เปิดโปรแกรม YouTube ขึ้นมา แล้วก็ไปที่วิดีโอของฉัน เนี่ย แล้วก็หาวิดีโอที่คุณจะลงอ่ะ ปึ๊บ ผมจะสมมุติเอาอะไรดี เอานี้ละกัน ตั้งไปมั่วๆนะ ตั้งไปมั่วๆ ตั้งไปมั่วๆ แล้วตรงนี้ครับ ให้คุณตอนแรกมันสาธารณะนะ ให้คุณเลือกมาที่ส่วนบุคคล แล้วคุณก็แชร์ไป กดอัปโหลด รออัปโหลดให้มันเสร็จ เดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้า โอเคครับ พอคุณเข้ามาใน YouTube เสร็จ ของ .com นะ ของใน Google คุณยังไงอะเขาเรียกไอ้ตรงเนี้ย no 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 ไม่ใช่ เนี่ย ตรงเนี้ย มาที่ช่องของฉันเนี่ย จิ้มยากนิดนึงโอ้ยจิ้มยากครับ อะไรของมึงวะเนี่ย ช่องของฉัน แล้วก็หาวิดีโอของคุณ ตรงกระดิ่งปึ๊บ ติ๊กเข้าไป เข้าไป เข้ามาที่วิดีโอ เข้ามาที่เครื่องมือจัดการวิดีโอเนี่ยข้างล่างไหนมาใต้คลิป เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ดิทำไมมันเด้งเข้าหน้านี้วะเฮ้ย ไม่ใช่เนี่ยกดไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยการเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพ กดเข้ามา รอโหลดแป๊บ แล้วก็มาข้อมูลและการตั้งค่า คุณเห็นไหมเนี่ย กำหนดค่าของภาพขนาดย่อเนี่ย กดเข้าไป กำหนดภาพขนาดย่อเนี่ย แล้วก็เลือกจาก แล้วก็ไปที่เอกสาร รอแป๊บแล้วคุณก็เลือกไปที่แกลเลอรี่ ผมจะเลือกเป็นอะไรดี สมมุติผมจะเลือกเป็นตัว Creeper แล้วกันนะ เลือกเป็นตัว Creeper ก่อนอ่ะ รอมันเสร็จ แล้วก็ บันทึกการเปลี่ยนแปลง ทำไมมันเด้งเข้าหน้าหลักวะ เดี๋ยว ขยายหน่อย นี่ไปบันทึกตรงนี้ก็ได้ นี่แล้วก็มาตรงนี้บันทึก ก็จิ้มเข้าไป รอแป๊บ เห็นไหมเท่านี้คุณก็ได้แล้วครับ นี่เท่านี้คุณก็ได้ ปกคลิปง่ายๆที่แสนจะง่ายดายนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ถ้าชอบกันนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ค่อยบังคับเท่าไหร่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บายครับ